วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาฉีดลำไยอีกสวนหนึ่ง พอมาถึงก็จัดเตรียมอุปกรณ์พร้อม พร้อมลุยฉีดยา ปาปาปาทำงาน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสวนเราที่จะมาฉีดในวันนี้ น้องชายเราก็เติมน้ำมันเครื่อง ส่วนเราก็เอาปุ๋ยใส่ถัง ระหว่างรอน้ำใส่ถังเราก็มาแต่งตัว เครื่องพร้อม ลุย น้ำยังไม่เต็มถังดีเราก็เฝ้าถังไปก่อน ให้น้องชายฉีดไปก่อนเลย เดี๋ยวพอน้ำเต็มค่อยไปช่วยลากสายยางต่อไป น้ำในถังเต็มแล้ว เราก็กลับมาทำหน้าที่ของเราต่อไป นอกจากลากสายยางแล้วเราก็มาช่วยน้องชายฉีดอีกนิดนึง ฉีดปุ๋ยยาเสร็จเราก็ม้วนสายและก็กลับบ้านกัน ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปเราและกดติดตามกดหัวใจให้เรา ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ไปละ บ๊ายบาย